สมาร์ทคีย์ของรถสามล้อไฟฟ้า วีว่า รถสามล้อไฟฟ้า วีว่าได้ถูกออกแบบมาให้มีการเปิดปิดระบบของตัวรถด้วย สอง ระบบคือระบบ สมาร์ทคีย์และระบบสวิตช์กุญแจ เมื่อท่านจะต้องการทำการเปิดระบบให้ทำการกดปุ่มตรงกลางที่มีคำภาษาอังกฤษว่า K-LION สองครั้ง เมื่อท่านทำการเปิดระบบแล้วท่านจะสามารถดูที่จอแสดงสถานะ แอล ซี ดี ได้ เมื่อท่านทำการขับรถสามล้อไฟฟ้า วีว่าเนี่ยไปยังจุดหมายปลายทางแล้ว เมื่อทำการจอดให้ท่านปิดระบบของตัวรถด้วยการกดที่บริเวณปุ่ม Unlock ด้านบน พร้อมกันนั้นระบบจะถูกปิดตัวลง จากนั้นแล้วให้ทำการเปิดระบบสัญญาณการขโมยโดยการกดปุ่มด้านล่างที่มีห่วงกุญแจหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นรถก็จะเข้าสู่สัญญาณการขโมย หากมีผู้ไม่ประสงค์ดีมาแตะต้องตัวรถ รถก็จะทำการแสดงสัญญาณการขโมยมาและดังอย่างต่อเนื่อง และทำการปลดล็อกที่ปุ่ม Unlock ด้านบน สัญญาณการขโมยก็จะยุติลงและรถจะทำงานได้ตามปกติหมายเหตุระบบสัญญาณการขโมยที่ใช้ สมาร์ทคีย์และใช้สวิตช์กุญแจไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้ เพราะจะทำให้ระบบเนี่ยทำงานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ ระบบสัญญาณการขโมยของ สมาร์ทคีย์จะเป็นการเปิดระบบ magnetic lock ซึ่งจะทำให้ตัวรถเนี่ยไม่สามารถเข็นเดินหน้าหรือถอยหลังได้ และทั้งหมดนี้ก็คือ สมาร์ทคีย์ของรถสามล้อไฟฟ้า วีว่า